สวัสดีครับ สวัสดีครับ สัมฤทธิ์นะครับ
ลูกหลานละ
สัมฤทธิ์ เอช ดี สตูดิโอนะครับผมปูกับหลานน้อยนะครับผม มาพอกันครับวันนี้นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมเมื่อนี้โอ้ยบ่ายแล้วตัว ตอนนี้เกือบบ่ายสองแล้วนะครับ ออยู่ที่ห้องบันทึกเสียง เอช ดี Studio เหมือนเดิมนะครับก็ อยู่กันหลายคู่หลายคนครับเมื่อนี้นะครับผม อยู่กันหลายคู่หลายคนนะครับเมื่อนี้ ทางนั้นลูกค้า แล้วก็พร้อมนายหนวดอีสานพาเพื่อน อยู่น้ำกันเหมือนเดิมนะครับ ทั้งทั้งพี่กับมี่เมื่อนี้อันมาเดี่ยวมาเดี่ยวมานะครับ มาเดี่ยวไปธุระบันทึกเสียงที่อำเภอภูเขียวสองคืนแล้วก็กลับมานะครับเพิ่งมาถึงนะครับ ร้านน้อยร้านน้อยอัน ร้านน้อยอยู่ในในห้องนี้นะครับในห้องโคกอีโดยนะครับผมในห้องโคกอีโดย กวดร้านกันได้ตัวน้อยครับได้ตัวน้อย พอกำลังอัน กอมนอนนะครับอ้าวสวัสดีครับ อ่าหลานน้อยกำลังดู YouTube กำลังสีเสือนเราเมื่อกี้อันนี้ก็มีหลานน้อยหลานน้อยนี่หลานน้อยภูพิงอ่าหลานน้อยภูพิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนู
ป้อนสาวคนจ้า
อ่าแล้วก็ ทางนี้
สวัสดีค่ะหนูไปเจอคนอุดร
คนเตยคนอุดรอยู่คนครบเลยเนาะปูนกวางน้อยกวางน้อยอยู่ด้านปุ่นนะครับ
จอยจี
ฮะ
อันนั้นมันจอยจี
อะไรนะ
จอยจี
จอย จอยจี
จอยจี
จอย <laughs> อันนี้ยายตัวหน่อยกำลังกำลังมาเบิ่ง
ไปเด้อ
เมื่อกี้นี่เมื่อเมื่อกี้ให้งากๆนะครับขี่รถเอ่อต้องใจจะอันกินเขาเออกิน นอนบ่ซื่นนะครับตอนนี้สิใจดีแล้วนะครับเดี๋ยวมา เดี๋ยวซื้อหยังมาสู้กินมื้อนี้
มีเป็ดเป็ดย่างกับอั่นหมูกรอบ
อ๋อเมื่อคืนมาจาก
เมื่อคืนมาจากอ่าภูเวียง
ผู้เวียงผู้เวียงหรือผู้เขียว
ภูเวียงหรือภูเขียวล่ะ
ผู้เขียว
ภูเขียว อั่นชัยภูมิเออภูเขียว
ผู้เขียวชัยภูมิแมนผู้เขียว ไปบันทึกเสียงที่บังเอิญมิวสิกสตูดิโอเนาะ
ตีตีสองกว่าตีสามเกือบตีสาม
ตีสองกว่า ก็ไปสองคืนนอนนอนนอนที่นั่นสองคืน
ครับเฮ็ดงานตอนคืน
ไปเฮ็ดงานนอกพื้นที่เนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ไปรีแลกตังไปเที่ยวน้ำ
ครับ
บาดนี้ขากลับมาก็เลยมาอ่านซื้อแนว
แล้วก็ ซื้อเป็ดย่าง
มากินซุ่มกันกินอ่าปลามาสู่พ่อกินก่อนที่จะเดินทางกลับสกลนครเนาะ
ครับ
มื้อนี้บ่ได้นอน
มื้อนี้บ่ได้นอนก็สิไปเอาคอมเพราะว่าซ่อมคอมไว้อยู่ในเมืองก็
อ่า
เอาคอมแล้วก็สิกลับไปกินข้าวนำพ่อก่อนครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ครับผมนี่ก็เป็นรถลูกค้าเนาะรถลูกค้าที่มาบันทึกเสียงรายการวิทยุปุ๋ยปลานิลทองอันนี้เป็นโฆษกบ่าวเสียงอ๋องครับนี่ <laughs> บ่าวเสียงอ๋องนะครับแล้วก็อันนี้เป็น อ่าคุณสว่างนะครับคุณสว่าง สิบเอ็ดปีที่เฮาอยู่ร่วมกันมานะครับ อ่าด้านโน้นก็กำลังจะเตรียม เตรียมอาหารกินเที่ยงกันนะครับ
คะ
อันนี้ก็ กวางน้อยจอยจีว่าซั่น <laughs>
ค่ะโอนมาหมดแล้วค่ะเดี๋ยวพี่จอนจัดการเองนะคะ
อันนี้เป็นงานของลูกนะครับอันนี้เป็นงานนะ
จ้าจ้าร้านนี้ไม่ต้องเก็บค่ะจ้าจ้าโอเคจ้า
อันนี้เป็นงานงานที่ทำอยู่บ้านแล้วได้เงินจริงนะครับ อันนี้ที่เดียวซื้อมานะครับ อ๋ออู้ มันมีเป็ดเป็ดเป็ดย่างนะครับเป็ดย่างเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันนะครับสักน้อยสักครู่นะครับจัดโต๊ะแป๊บหนึ่งช่วงนี้ให้เบิ่งบรรยากาศก่อน ว่าอ่าบ้านกำนันแย้มคึกคักซ้ำใดเนาะ <laughs> แต่ละมื้อนะครับก็ยุ่งสิแหละครับพี่น้องถ่ายคลิปบ้างไม่ถ่ายคลิปบ้างก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับจะอยู่ประมาณนี้บางวันก็มี ลูกค้าเยอะบางวันก็ไม่มีลูกค้า ครับผมพอดีว่าที่กินข้าวนะครับก็เลยเคลียร์เคลียร์ลูกค้าก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับ ทางรายการวิทยุดำเนินการบันทึกเสียงรายการวิทยุก็ดำเนินข่าวเขาเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วบ่าวเสียงอองแล้วก็ คนสว่างนะครับ เขานั่งรายการวิทยุปุ๋ยตราปลานิลทองนะครับเปิดออกอากาศทั่วประเทศตัว ให้พ่อไปเตยนั่งอยู่นี่กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะ ปั่นแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะครับเมื่อกี้นี่บุ้ยเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวผมจะเบิ่งอันนี้เป็นโต๊ะทำงานชั่วคราวของกำนันแย้มนะครับอ่าก็คือตัวนี้ ตัวนี้ตัวตัวนั้นก็อัดปุ๋ยไปตัวนี้ก็จะมาเฮ็ดเพลงเนาะ ฝนนะครับพี่น้องบุ้ยคักหลาย เนี่ย อ่านี่ก็รับออเดอร์ทำงานรับออเดอร์ ฝนตกนะครับ อ่า ฝนตกไอ้สาดกับมาหอดพี่เลยครับเห็นป่ะเห็นว่าเม็ดเม็ดฝน <laughs> เม็ดฝนสาดกับมาหอดพี่เลยมันเปียกปึ๊ดน้ำไหลรวดๆเมื่อกี้นะครับเปียกปึ๊ด ขนาดรถ <laughs> รถจอดอยู่ในบ้านนี่คือ อ่าเขามาหอดพี่ปึ๊ด เพิ่นน่ะอันนั้นลอกมาในร่มมาเมื่อกี้เนี่ยอ่าที่ กันห้อนเนาะกันห้อนกันห้อนของไอ้หลังคาเหล็ก กะลอกกะสร้างมันเถอะนะครับเพิ่นน่ะเสียด อันลูกกำลังนั่งกินข้าวอยู่นี่เมื่อกี้นี่ กะอัน แตกสานาโมเลย <laughs> อันนั้นก็ล้มไปอ่ะล้มไปช่างมันล้มไปก็ซ่อมนะครับผม โอ้ฝนตกมาแห้งครับ ก็นะน้ำนะครับน้ำเจิ่งนองเลย น้ำไหลบ่ทันนะครับน้ำไหลบ่ทันที่จริงมันมันมีมันมีร่องผมเฮ็ดเฮ็ดหูอยู่มันมันมันแห้ง ถ้ามันแห้งเกินไปมันก็อ่าบ่ทันนะครับ อันนี้ ก็ จะมากินข้าวตัวบ้านนี่ ลูกคงจะกินเบิดแล้วกินเข้าไปซ้อมเมืองเด็กน้อยก่อน เนี่ยเด็กน้อยอยู่นี่อ้าวฟันเสียงนิดนึงเด็กๆโอ้ เด็กน้อยมาเจอกันนะครับก็อย่างนี้หกหกนี่ละเอานี่ห้องนอนใบเตยกับพ่อเนาะ เป็นห้องนอนใบเตยกับพ่ออันนี้ก็อ่าเอาน้องมิ้นน้องมิ้นเมื่อบ้านเตี่ย อันนี้ก็มาดูการ์ตูนนะครับอันนี้ก็เป็นคอมชุดหนึ่งของหลานนะครับ พี ซี ชุดหนึ่งของหลาน เดี๋ยวนี้ประมาณนี้แหละมาเดียวกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะเหลือพ่อคนเดียวใช่ไหม
แม่นแล้วถาม
โอ้ก็จัดจัดเสียงอยู่ครับพอดีกับคุยคุยธุระคุยงานนะครับคุยงานกับลูกค้าแล้วก็ พอดีครับจัดเสียงแต่งเสียงเอียงหลายๆอย่างเนาะครับ อย่างสิละงานมันหาหาเวลากินข้าวพร้อมกันยากนะครับอยากจะกินพร้อมกันอยู่ดีครับแต่ว่าในในหน้าที่การงานมันบังคับกับมีนะครับพี่น้องอ่าในด้านการงานก็ เป็นเรื่องธรรมดาจังใดเฮาเอาเฮาเอางานไว้ก่อนนะครับเฮาเอางานก่อนในเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวไว้ทีหลังเนาะก็ประมาณนี้อ้าวมากินข้าวพร้อมกันเอามาเดียวจะกลับเลยใช่ไหม
จักหน่อยเนี่ยพ่อ
เออ โอเค
เดี๋ยวเขาไปเอาคอมแล้วก็ค่อยกลับพอดีละ ผล
อ้าวเด็กๆอ่ะทุกคนผมจะออกไปเบิ่งเบิ่งกับเขากับเขาปกไว้เห็นเนาะ
แม่นจ้ะพ่อ
เดี๋ยวจะเบิ่งเบิ่งกับเขากันนะครับ <laughs> อันนั้นตากบักพริกฝาชีแล้วนี่มะงุ่ม อ๋ออันนี้เป็นย่างเป็ดเป็ดย่าง เป็ดย่างมีอย่างแน่ เออนี่น้ำจิ้มเนาะ โอ้โหอะไรนี่โอ้นี่ของหวาน นะครับของกินกับของกินเที่ยงก็คงจะมีประมาณนี้เนาะ โอเคโอ้เป็นตาแซ่บตัวละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ถึงจะบ่สมบูรณ์นะครับภาพอาจจะไม่ได้สวยภาพอาจจะ บ่งามเขาไม่ได้จัดฉากไม่มีการจัดฉากใดๆทั้งสิ้นนะครับคลิปของผมดิบดิบนะครับ หรือบางที่อาจจะบ่มีการตัดต่อ นะครับบ่มีการตัดต่อก็แค่ประมาณว่าหยุดภาพไว้แล้วก็มาถ่ายต่อนะเมื่อกี้นี่หยุดภาพไว้แล้วก็มาถ่ายต่อ อ่าบรรยากาศวันนี้ฝนตก ฝนตก ตกแห้งพร้อมลมแห้งพร้อมนะครับเมื่อกี้นี่ <laughs> ต่างคนต่างเก็บสิ่งเก็บของอ่า อ่าคงจะมาปิดคลิปที่อ่า ที่ห้องนี้แหละอ่าห้องหกเนี่ยอยู่กันแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะครับผมอยู่กับลูกกับหลานมึงด้วย <laughs> มีลูกมีหลานมาอัน อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปกันเนาะ อืมมีลูกมีหลาน มาเยี่ยมก็บ่ได้อยู่นำกันโดนดอกก็มีภารกิจต้องอ่าไปเนาะ มีภารกิจต้องไปมาเดียวก็ได้
ครับ
เดินทาง สู้นะครับเป็นสู้สู้สู้ซ้ายกันนั่นละดีกว่า
ครับ
ดีก็ว่าบ่มีแนวเห็นเนาะหล่ะเนาะ
แม่น <laughs> อุปสรรค
เมื่อยเมื่อยอุบ <laughs>
อุปสรรคก็เข้ามาเรื่อยเรื่อยก็สู้ไป
มีงานมีงานในเฮ็ดได้ดีแล้วนะครับพี่น้อง บ่ บ่เมื่อยดอกสู้ได้นะครับงานมีงานสู้ได้แต่ถ้าเราเหนื่อยเหนื่อยที่ไม่มีงานทำอันนั้นมันมันหนักกว่า
ครับ
บ่รู้ว่าเฮาจะเอาอิหยังกินบ่รู้ว่ามื้ออื่นเฮาจะได้เงินมาจากไสมื้อฮื้อเฮาจะกินอิหยังแต่ว่านี่เฮามีงานเข้ามาเฮายังมีอ่าความหวังว่า
เราจะได้
อ่า อ่าวันนี้เราจะทำงานของใครบ้างวันนี้เราจะเคลียร์ให้ใครเพียงแต่ว่ามันบ่ทันเฮ็ดบ่ทันลูกค้าถามมามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ในการที่ทำงานบ่ทันนะครับทำงานบ่ทันก็เคลียร์ไปเคลียร์ไปในที่สุดก็ถึง
มันอุปสรรคนำล่ะมัน
อ่าทั้งอุปสรรค
<laughs> คอมก็ตั้ง
<laughs> ช่วงนี้คอมตายไปสามมือสี่มือนะครับเอาซ่อมไปซ่อมไว้
นี่ล่ะ เพิ่นนัดมื้อเอานี่ล่ะเดี๋ยวกลับก็สิไปเอา
อืม ก็
เพราะเพิ่นเร่งให้
ก็ถึงลูกค้านะครับลูกค้าที่เพิ่นเบิ่งไอ้คลิปอันปูกับหลานน้อยนะครับก็ขออภัยนะครับผมอ่า อ่าในมันมันมันพังเขาก็ซ่อมนะครับซ่อมกลับมาได้คือเก่านะครับขอแต่ว่าคนบ่พัง <laughs> ใจยังสู้เหมือนเดิมนะครับผมอ่าสู้ๆอ่าขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เพลงด้วยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ผมปูกับหลานน้อย สัมฤทธิ์นะครับหรือในเพลงเพิ่นก็เอิ้นอาจารย์สัมฤทธิ์นะครับอาจารย์สัมฤทธิ์นะครับ กะ โคกเอ่อแล้วก็อันนี้ก็โคกอีโดยนะครับโคกอีโดยหรือมาเดียวตามภาษามาเดียวนะครับวีรยุทธ์ภักดีศรีธรสองพ่อลูก
ครับ อันนั้นคือ
พร้อมยินดีต้อนรับนะครับงานของทุกๆท่านนะครับผมอ่าแล้วก็ขอบคุณที่ไว้วางใจของเฮาสองคนเฮ็ดให้เฮามีงานทำบ่ได้ขาดนะครับขอบอกเลยว่ามีงานทำไม่ได้ขาดนะครับผม
งาน
อ่า
เอาเอาเอาเบิ่งว่าเล่นกล้อง
เอ อยายตัวน้อยยายตัวน้อยเบิ่งเด้อ
เอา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 
เพิ่นเพิ่นก็มักกล้องอยู่เด้เพิ่นมักกล้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนนี้บ่ทันเว้านะครับใกล้ใกล้จะสองปีแล้วบ่ทันได้บ่ยอมปากเลย เป็นนางจันทจรจังไดบุ <laughs> กับเพิ่นน่ะเคลียร์คอม อ้าวผมแล้วก็ คงจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมผมแล้วก็ตามภาษามาเดี๋ยวพร้อมครอบครัวตัวอ้วนทุกคนขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ